สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Among Us
โอเค
ใน map ของ Roblox EP สอง กันนะคะ
เวลาเกมไหนเราเจอกันนะนักกุ้งจะ นักกุ้งจะนัดมานะวันไหนวันไหน
โอเค
วันไหนเกมไหน อันนี้เมียไม่เห็นหน้าเดี๋ยวเราต้องไปทำให้มันเห็นหน้า
ใช่
อ่าสีฟ้ากับสีขาวเดินมาหาหนูคืออะไรอ่ะ
ไม่ สีฟ้าตามพี่ช่วยด้วย
ใครตามพี่
สีฟ้า
กูเปล่า
พี่จับตาม
เฮ้ย ไม่ใช่สีฟ้าสีน้ำเงิน
กูตามหรือเปล่า
เสร็จละ
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอหรือว่าไหน
พี่ตอนนี้เราทำ quest เอ้ย
ฮะ
เอ้ยเมื่อกี้มันจะลงท่อเปล่า คือเมื่อกี้คือพูดอะไรภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
ใคร
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
คือเมื่อกี้กลัวสีฟ้า
มีอะไรทำมามีอะไรกินไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยว
คือเงียบเงียบด้วย
เฮ้ย ตกใจ ตกใจ นึกว่าตาย
เงียบเงียบด้วยนะ พวกเราอ่ะ ใครใครเป็นผีต้องเงียบเงียบด้วยนะเอาไฟดับ
ตกยากจังวะ
เอาไฟดับ
ไฟดับไฟดับ หนี
ไฟดับ
เออ
เฮ้ย
สีชมพู
นึกว่าตาย
สีชมพูตามค่ะ
ใคร
ดีไซน์ อะอะไร เขารู้
เมื่อกี้นึกว่าตายตกใจหัวใจวายไปอยู่ตรงที่ตะตุ่มเลย
ถ้าคุณโหวตคุณแพ้เลยนะถ้าคุณโหวตผมคุณแพ้เลยนะ คุณจะเสียใจคุณจะเสียใจถ้าคุณโหวตผมคุณแพ้เลยนะ
โหวตไปแล้ว
โหวตใคร
อ่ะถ้าคุณโหวตผมคุณแพ้เลยนะ
What เราต้องถาม what
อ่ะ โหวตเลยตามสบาย ถ้าคุณโหวตผมคุณแพ้เลยนะ
เขาเป็น
เพื่อนบอกว่า skip เพื่อนบอกว่า skip โอเค โอเค โอเค
เขา อย่าบอกกัน ถ้าคุณโหวตผมคุณแพ้นะ
เขาเป็นตัวสี เฮ้ย
สีแสด
สีส้มอ่อนส้มอ่อน
โอเค skip
ชื่ออะไร
สีม่วงอ่อนสิ ม่วงอ่อน เนี่ยเขาเขาโบดดีไซน์
เสียว
อืมไม่เห็นมีใครโหวตหนูเลยโหวตก็โหวตดีใจก็โหวตดีใจก็โหวตดีใจโอเคค่ะ มา
นอนอยู่ในเต็นท์นะ
ฉันจะทำ quest กัน
เพื่อนอย่า อย่าตามมาทางเดียวกับฉัน
ตอนตอนแรกเราก็ทำ quest เติมน้ำมัน
ทำไมอ่ะ
เขายิงไม่ตามด้วย
โอ๊ยอู้หัวโขก
ตกหัวโขกใครอ่ะ
ไป อย่าตามมาเพื่อนโอ้
ตกใจ ตกใจกับเมาส์ตัวเองนี่แหละ
ตกใจดีไซน์นี่แหละ
เขารู้
ตามมาทำไม
ใครเป็นสีฟ้าเมื่อกี้เขาเห็นมันยืนนิ่งแล้วแบบตอนแบบ
จริงเหรอ
มันยืนนิ่งอยู่ดีๆแล้ว
เก้าสามสาม
เหมือนมันกด มันกดอันเนี้ย
แปดสี่ติด เสร็จหูเก่งละอู้อย่า
กดทำไม
ไอ้ สีฟ้าเป็น
จริงเหรอ
เออเมื่อกี้พี่กำลังจะเดินไปทำ
จริงเหรอ
quest พี่เห็นมันยืนนิ่งอะแล้วตอนตอนแบบมันเป็นอันนั้นแบบไอ้สีฟ้าไม่โดนเลยอะโดนเลย
ถ้าสีฟ้าไม่ใช่หนูหนูขอบทพี่เลย
เพื่อนบอกว่าสีสีสีอะไรเนี่ย ไม่รู้อะ
คือแบบ มีคนอยู่มีคนดูอยู่ใกล้ๆเราด้วยค่ะ คือเสียงมัน
เขากำลังจะไปทำ quest นะอยู่ดีๆแบบ
จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่ออก
ยืนนิ่ง
เออ
อ๋อสคริปต์เท่ากัน
อะไรอ่ะ
เขารู้ว่าสี
หนีสีฟ้าดีกว่า
เป็น หนีก่อน
เขาหนี
เขาไม่หนีหรอกเขามี
เขาจะไปดูกล้องวงจรปิดติดติดติด
เหมือนกันเลย
เขามีผู้ใหญ่
ไปทำ quest ดีกว่า quest ยิ่งเยอะๆอยู่
เขาจะหาฆาตกรให้ได้จะได้ไม่ต้องทำ quest ไปคนละที่กันเลย
ตอนนี้เรากำลังทำ quest ค่ะคือเราบริสุทธิ์มากเลยนะทุกคน ถ้าแบบ
เฮ้ยตายตายใครตาย
ใครตาย
เมื่อกี้เพื่อนสีฟ้าค่ะ ต่อหน้าต่อตา
จริงเหรอ
จริง
อ่าง่วงนะต้องแตะไปนะ
ออกเสียงบ้าง
เออลืม
สีฟ้าเหรอ
ใช่สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
โอ้
ต่อหน้าต่อตา
เนี่ยบอกแล้วสีฟ้า
จริงเหรอ
จริง เนี่ย เป็น
เก่ง เราอะเก่ง
ใช่
เราเก่ง เราหาฆาตกรโคตรเก่ง
เราเก่ง เราเก่งเราเป็นคนเก่ง
เนี่ยเขาบอกแล้วเขารู้ตั้งแต่ตอนที่มันเปิดเปิดอันนั้นแล้ว
โอเคตอนนี้
อยู่ดีๆชัก
อย่าตามมาเพื่อนโหไปเป็นขโยงเลย เขาจะไปกล้องวงจรปิดเด้อ เขาชอบอยู่ตรงนั้น
ป่า
ไฟดับ
อ้าว ใครก็ได้เปิดไฟให้หน่อยป่า อ้าวทำไมรถบัตรไม่ได้ป่า ป้า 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 เอาเป็นไรป้านี่ป้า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  ป้า
เขาจะบอกให้
เฮ้ย
ตาย ตายตั้งแต่ตอนที่มันตอนที่คนโหวตลงไป
ดีไซน์โหวตใคร
หรือว่าสีส้ม
สีส้มโอเคโหวตสีส้ม หรือเปล่าเนี่ยเอาคนออกอะ
ไม่ ดีใจที่แปลกๆหนูบริสุทธิ์หนูทำ quest quest ตรงไหน เราทำให้พี่ดูสิ โอเค ตามหนูมาพี่อ่ะไหนๆก็เป็นผีละอยากเห็นว่าหนูทำ quest จริงเหรอ ดีไซน์อยู่สี แดง แดงอยู่ไหน
อุ้ย
อ่ะ
นึกว่าตาย โอ้ my god
สีแดงอยู่ไหน ไม่รู้
เหลือสามคนโหวตใคร
ไอ้ไอ้เทาแน่นอน
โอเคเทา
เทา
เทาใช่ไหมแน่ใจนะ
ใช่
แน่ใจไม่งั้นเราแพ้เลยนะ
ใช่เทาต้องเทา
โอเคเทาก็ได้
เป็น
โหวต ชนะ
ใช่ไหมอ่ะ
ชนะ ชนะ ฉันอะชนะ ฉันชนะ โอ้
เธอเป็นฆาตกร
ใช่ NammoN ชนะแล้วค่ะ
<laughs>
วันนี้เราก็
เนียนนะ
จบกันอยู่แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย
เนียนจัดๆเลย